สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะ ในเครือบริษัท R คเน Capital เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้นะ ผมมีนะครับรถดีๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับ ตามผมมานะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร ยี่ห้อไหน ตามผมมาครับ มาครับมาครับวันนี้นะ ผมพามารีวิวรถหายากอีกหนึ่งเซตนะ เซตนี้เข้ามานะครับนะประมาณหลัก10คันนะหลัก10คันนะครับนะเข้ามาเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะได้ขายหรือเปล่านะครับแต่เอามาให้พี่ๆดูก่อนนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับนะก็ติดต่อมานะครับนะตัวนี้นะครับนะเป็นกระบะขับ4นะตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota Hilux Revo นะเป็นตัว Double Cab นะครับ4ประตูยกสูง เกียร์ธรรมดานะครับ 4x4 นะเป็นตัว 4 Wheel Drive ขับ4นะครับรถยนต์ปี 2020 นะครับนะได้เป็นตัว Mid นะครับตัว Mid แบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้นะครับนะรถตัวนี้นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะเป็น 4x4 นะครับกับตัวนี้นะสนนราคานะครับรถเพิ่งทำการเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ทำการเปิดราคานะแล้วก็นะครับราคานะคาดการณ์ว่าจะอยู่ประมาณ 6 กลางๆนะ6 กลางๆนะครับนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว 2.4 นะครับนะตัว Mid นะ 2.4 ตัว Mid นะ 6 กลางๆประมาณนี้นะครับนะใครสนใจอยู่นะครับนะหรือว่าราคามันอาจจะต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้นะครับสนใจนะโทรมา pre-order กันไว้ก่อนได้นะครับนะใครสนใจนะติดต่อมา 0970829913 นะครับผมมาริและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับเน้นย้ำว่าซื้อสดไม่เก็บ VAT 7%เพิ่มเติมแล้วนะครับนะเซตนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับเครดิตดีฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ นะตัวนี้นะจะพาไปดูก่อนนะครับนะก็จะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะสีลอกรอย บุบนิดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะเก็บงานให้นะครับเก็บงานให้นะครับได้รถสวยๆแน่นอนนะครับนะคันนี้ผมเลือกมาถ่ายให้พี่ๆดูก่อน1คันนะครับนะมันจะมีรถนะครับมาเข้ามามากมายอีกหลายคันเลยนะสำหรับตัว4 wheel แบบนี้นะ นี่นะครับนะให้ดูเนี่ยจะมีร่องรอยตรงนี้นะครับนะก็มีรอยครูดนิดนึงตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ นะรอยครูดตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับนะเก็บงานให้นะครับลูกค้าก็เก็บงานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้รถสวยๆนะครับใหม่ๆไปใช้งานแน่นอนนะครับตรงเนี้ยฝากระโปรงเหมือนกันนะมันจะมีร่องรอยครูดตรงเนี้ยก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะลูกค้านะครับเก็บงานให้นะเป็นตัว Mid นะตัว Mid นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตรงนี้เก็บงานให้ทั้งหมดเลย นะครับ นี่นะ ให้ดูก่อนว่าเป็นนี่ 4x4 นะครับ Super Flex Suspension นะครับขับ4นะ ขับ4นะครับ ตัวนี้ยกสูง4ประตูนะ หายากมากนะครับนะไฟท้ายเป็นตัว นี่นะครับเลข3แบบนี้นะแล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะกล้องถอยหลังมาให้นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับนะตัวไหนบุบตัวไหนอะไรแบบนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับนะ ตรงนี้นะครับนะมันจะมีรถหลายคันนะลูกค้าถ้าสนใจนะครับนะ โทรมาก่อนได้นะเลยเดี๋ยวผมเลือกดูรถให้นะหรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถเองก็ได้นะครับโอเคนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันที่โครงสร้างด้านหน้าก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างรถคันนี้นะผมยังไม่ได้ทำการเช็ครถเลยยังไม่ได้ทำการเช็ครถเลยนะก็มาดูพร้อมกับลูกค้าเนี่ยแหละครับนะมาดูพร้อมกับลูกค้าเนี่ยนะครับว่ารถเป็นยังไงกันบ้าง นะรถสวยก็บอกให้ดูเลยรถ เห็นชัดๆเลยนะครับ นะ โอเคนะครับ ตัวนี้ ยังไงบ้าง โอเค นะ เห็นแจ้งแล้วเห็นแจ้งแล้วนะครับนะตรงนี้นะครับฝากระโปรงนะครับ นะจะมีการถอดทำสีมานะครับฝากระโปรงตัวนี้มีการถอดทำสีมาแล้วนะครับนะ ถอดทำสีมาแล้วนะลูกค้าเห็นไหมเนี่ยตัวนี้นะครับ เนี่ยน็อตมีร่องรอยการแกะการไขนะแต่ว่าไม่ได้ชนหนักนะครับนะที่เท่าที่ดูตรงนี้นะครับไม่ได้ชนหนักนะเนี่ยฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับนะแต่เพียงทำสีมานะเพราะสีมันเป็นเงาๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวพวกสติกเกอร์ตาไก่อะไรแบบเนี้ยมันถูกแต้มดำมาตรงนี้นะครับนะ ตรงเนี้ยก็คือรถทำสีมานะเนี่ยเห็นไหมตัวสติกเกอร์ตรงเนี้ยเห็นนะ มันมีสีพ่นติดมานะ ตัวนี้นะครับ นะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะก็เก็บงานทำความสะอาดให้ภายในภายนอกนะครับ แต่รถเดิมๆนะลูกค้าคันนี้นะครับนะรถสวยนะครับไม่ได้ชนหนักนะแค่นะครับฝาโปร่งถอดทำสีนะครับแล้วก็ดูนะครับชิ้นแก้มเป็นยังไงนี่นะชิ้นแก้มเดิมๆแบบนี้นะสีนะครับ ด้านๆแบบนี้แล้วก็สลักโตโยต้าอยู่ครบนะครับสวยงามนะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับไล่มาที่คาน เหมือนกันเลยนะครับรถดูไม่ยากนะลูกค้านะครับเพียงแต่ต้องตั้งใจดูแล้วก็ดูอย่างละเอียดละเอียดนะ นี่นะครับ นี่นะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคานด้านหน้าสวยงามเดิมๆสีด้านๆแบบนี้นะครับนะสลักตัว R ตัว L อยู่ครบนะน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีแกะไม่มีไข นะครับ เนี่ยน็อตสีเดิมเลยนะครับนะถ้าน็อตมันขยับนะตัวเนี้ยน็อตอาจจะเปลี่ยนสีนะครับหรือมีร่องรอยการแกะการไขมานะครับแต่ว่ารถคันนี้เดิมๆนะดูคานด้านหน้าอ่ะ นี่ครับให้ส่องให้ดูคานนะก็ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับคานด้านหน้า ดูตัว กองแอร์คานเห็นไหมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะลูกค้าคานเดิมๆแบบนี้นะครับนะรถไม่ได้มีจิ้มหน้าเลยนะครับมีเพียงคูดรอยคูดเดี๋ยวเก็บงานให้ นะครับตรงนี้เหมือนกันคานนะ แล้วก็แผ่นเพจนะครับอยู่ครบนะครับสวยงาม นะครับ นี่นะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะน็อตเห็นไหม แล้วก็นะครับ นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ ครับ นะเดี๋ยวก็นะ ก่อนส่งมอบนะเก็บงานนะครับเก็บงานสีนะครับทำความสะอาดนะครับรถให้ลูกค้าอยู่แล้ว นะครับนะเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้หน่อย นะสักครู่นะครับลูกค้าโอเค นะมันเป็นคลิปล็อกตรงนี้โอเคเรียบร้อย นะครับนะ นะให้ดูฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อน นะครับเสียงเครื่องยนต์เดินปกตินะไม่มีผิดปกตินะมาดู ดึงดูเครื่องกันนะคันนี้ก็เครื่องแห้งนะครับนะครับเครื่องแห้ง นะครับเครื่องแห้งๆเลย นะครับสวยงามนะเสียงไม่มี อะไรดังผิดปกตินะ 2.4 เดินแบบนี้เลยนะครับ 2.4 เดินแบบนี้เลยนะครับปกติปกติเลยนะครับนะ เดี๋ยวเก็บ นะครับ นี่นะ แล้วก็หน้านะครับได้เป็นหน้าหล่อนะครับนะไฟหน้านะครับตัวโปรเจคเตอร์นะนี่ให้ดูด้านข้างนะครับมันเป็นโปรเจคเตอร์นะไฟด้านหน้านะครับเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มี เนี่ยโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับ Daytime Running Light นะครับไฟตัดหมอก นะครับมีมาให้ครบแล้วตัวมิดนะ นี่นะครับ นะ หล่อมากหล่อมากหน้าเนี้ยรีโวหน้าเนี้ยหล่อมากนะครับแล้วก็มาดูยางนะครับนะได้เป็นตัวล้อแม็กของตัว 4 wheel นะครับนะล้อแม็กของ Toyota นะครับได้เป็นยางมิชลินนะเป็นปี 2000 เท่าไหร่ดูซิ นะครับเป็นปี 2024 นะครับลูกค้ายางปี 2024 นะครับดูดอกยางเป็นยังไงบ้าง นะครับดอกยางยังลึกพอใช้งานได้อยู่นะพอใช้งานได้อยู่อีกสักปีหนึ่งนะครับสำหรับตัวดอกยางนะลูกค้านะอันนี้ไม่ได้มีเปลี่ยนยางให้หรือว่าอะไรให้นะแต่ว่าก็ขายรถตามสภาพนะครับนะเก็บงานทำความสะอาดให้นะร่องรอยนะครับตามใบเคลมนะครับเก็บงานให้นะ ครับแล้วก็มาดูนะครับเนี่ยกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้นะโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็บันได เหยียบบันไดตรงนี้นะโอเคนะครับมาดู ยืนยันอีกหนึ่งทีนะครับว่าฝั่งนี้นะ แก้มฝั่งนี้ก็ไม่ได้แกะไม่ได้ไข นะครับแล้วก็นะ นี่นะครับเนี่ยประตูฝั่งนี้นะครับเดิมๆนะครับนะมาดูฟังก์ชันภายในนะครับก็ นะกระจกนะครับพับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้านะครับกระจกตัวนี้นะแล้วก็บานเลื่อนนะครับเป็นออโต้1บานฝั่งคนขับนะครับที่เหลือก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับนะตัวนี้นะได้เป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับไม่ดูดซับความร้อนนะเป็นเบาะผ้าสีดำไม่ดูดซับความร้อนนะเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับทำความสะอาดให้เด็ดดูดฝุ่นนะครับขัดสปาให้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูภายในนะตัวนี้ได้เป็นกุญแจนะครับนะ2ดอกไปเลยแบบนี้นะครับ นะดูภายในกันนะครับ นะพวงมาลัยนะครับนะ เป็นระบบ multifunction นะครับ พวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะสั่งการผ่านพวงมาลัยได้นะครับนะเลขไมล์คันนี้นะครับนะอยู่ที่ 265,172 นะครับเลขไมล์นะมันก็จะมีหลักแสนต้นๆนะครับนะ200,000 แบบนี้ก็จะได้ราคาประหยัดหน่อย นะครับถ้าไมล์เยอะแบบนี้ก็จะได้ราคาประหยัดหน่อยนะหรือแสนต้นๆนะครับก็มีนะหลักหมื่นก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าจะมีหรือเปล่านะครับนะแต่ว่า แบบเนี้ยนะครับรถของเรานะเข้าศูนย์เช็คระยะทุกคันนะครับตรวจสอบประวัติได้นะครับตรวจสอบประวัติได้นะ นี่นะอย่างตัวนี้ นะไปเข้าศูนย์มาใช่ไหมนี่เข้าศูนย์มาลูกค้า นะของคันนี้หรือเปล่านะน่าจะใช่นะ ครับเนี่ยรถเข้าศูนย์มานะครับขอเช็คประวัติได้ทุกคันนะเรามีประวัติออนไลน์เช็คได้ทุกคันเลยนะครับตัวนี้นะเป็นตัว 4 wheel drive นะครับนะตัว 4 wheel drive นี่ตรงนี้ 4 wheel drive นะครับขับ4นะแอร์เป็นระบบปรับมือนะครับเย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะ โหมดก็ Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบๆแล้วนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะเดินหน้า6 สปีดแบบนี้นะครับนะเดินหน้า6 สปีดแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับมีเกียร์ถอยหลังมาให้นะครับมี กล้องถอยหลังมาให้ตรงนี้ด้วยเห็นไหมลูกค้านะครับนะตัวมิดนะครับได้กล้องถอยหลัง นะครับตัวมิดได้กล้องถอยหลังนะครับ นะแอร์ด้านในเย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะครับกำมะหยี่ด้านบนเนี่ยแทบไม่มีร่องรอยนะครับลอกเลยรถมันวิ่งใช้งานอย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้งานแบบว่าสมบุกสมบันเลยใดๆเลยนะดูภายในเนี่ยใหม่มากลูกค้านะครับภายในเนี่ยใหม่มากนะครับดูตัวด้านบนนะครับ นะกำมะหยี่ต่างๆนะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู เปิดไฟให้เห็นแจ้งหน่อย นะเห็นไหมนี่ตรงนี้นะ ไม่ได้มีร่องรอยนะครับ ฉีกขาดหรือใดๆทั้งสิ้นนะเบาะก็อยู่สวยงามครบๆไม่มีฉีกขาดนะ มารถสวยนะครับลูกค้า นะแล้วก็มาดูนะครับน็อตประตูฝั่งนี้เหมือนกัน ไม่มีการแกะกันไขนะเห็นไหมไม่มีการแกะกันไขนะครับมอกอยู่ครบนะสีฝั่งนี้ก็ไม่ได้ทำนะครับตรงนี้ นะรถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำนะครับ นะด้านหลังนะครับก็มาพร้อมกับหัวหมอน3ตำแหน่งนะพร้อมที่วางแก้วที่วางแขน1ตำแหน่งตรงกลางแบบนี้ นี่นะครับ นะแล้วก็เป็นเบาะนะครับ ผ้าสีดำเหมือนกันด้านหลังเหมือนกันนะครับแอร์เย็นสบายถึงด้านหลังนะเบาะด้านหลังนั่งได้สบายครับสำหรับตัว4ประตูนะ นี่นะครับมาให้ดูคอนโซลด้านหน้าสวยมาก สวยมากๆนะครับนะตัว 4 wheel นะครับนะ Prerunner ปี20นะครับ นะ นี่นะครับนะชิ้นด้านท้ายก็เดิมๆนะครับนะเนี่ย เดิมๆนะเม็ดอาร์คอยู่สวยงามครบๆนะครับให้ดูคัสซีเป็นยังไงคัสซีเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยสนิมนะ เห็นไหมลูกค้าไม่มีร่องรอยสนิมนะครับให้ดูช่วงล่างเป็นยังไงเป็นไง นะช่วงล่างสวยงามนะครับนะไม่ได้มีร่องรอยสนิมหรือว่านะครับรอยผุก่อนนะลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะหรือว่าใครนะครับไม่มั่นใจนะอยากเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะมาลองขับนะครับก็โทรมาหาได้นะเดี๋ยวทำการบริการให้นะลองขับลองขี่ได้นะครับนะลองขับลองขี่ได้นะ นี่นะครับ นี่นะ8583ตัวนี้นะครับ นะกระบะท้ายนะครับก็เป็นแม็กไลเนอร์เดิมโตโยต้านะครับ นะชิ้นด้านท้ายนะครับไม่ได้มีชนหนักด้านท้ายนะ เหมือนกัน นี่นะเม็ดอาร์คนะครับที่อยู่ครบๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะน็อตไม่มีขยับ ฝาท้ายเดิม ไล่มานะครับรถสวยนะรถสวย รถสวยนะครับ นะฝั่งนี้เหมือนกันนะเนี่ยเป็น 4x4 นะครับ4x4 นะ diff lock นะ Superflex Suspension นะครับ เห็นไหมไม่มีสนิมนะครับนะเป็นยางมิชลินทั้ง4เส้นเลยนะครับเป็นยางมิชลินทั้ง4เส้นเลยนะครับฝั่งนี้เหมือนกัน นะครับประตูเป็นยังไงนะประตูเดิมๆนี่นะประตูเดิมๆนะครับไม่ได้มี ร่องรอยการแกะการไขนะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะครับ มาดูสำเนาเล่มกันมาดูสำเนาเล่มคันนี้กันนะครับ นะแล้วเดี๋ยวพาไปดูคันอื่นๆด้วยเดี๋ยวพาไปดูคันอื่นๆนะครับแบบ รีวิวนะครับนะ เดินผ่านๆเฉียวๆหน่อยนี่เดิมๆนะดูสำเนาเล่มกันคันนี้นะครับ นะสำเนาเล่มคันนี้นะครับดูซิเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะสำเนาเล่มนะครับนะ สำเนาเล่มคันนี้นะครับรถเป็นรถยนต์ปี 2021 นะไม่ใช่ปี 20 นะขออภัยทีนะครับนะเป็นปี 2021 นะครับนะนี่ 2021 นะครับนะกลางปีนะจด 2564 ก็รถจดตรงนะครับนะเจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นก็อาคเนแคปิตอลนะลูกค้ารับรถไปก็เป็นเจ้าของรถลำดับที่ 2 ทันทีนะครับ นะสำหรับตัวนี้นะ นี่นะเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ นะ 2,400 ซีซีนะครับ150 แรงม้านะขับเคลื่อน 4 ล้อได้นะครับนะนั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุกนะครับนะรถยนต์ นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 คนนะครับนะจดเป็นป้ายดำมานะครับตัวนี้ นี่นะจดเป็นป้ายดำมานะครับกับสรุปให้อีกหนึ่งทีนะครับตัวนี้นะ ให้อีกหนึ่งทีนะครับนะตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota Hilux Revo นะเป็น Prerunner นะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาเดินหน้า6 สปีดนะครับรถยนต์ปี 2021 นะแก้ไขว่าเป็นรถยนต์ปี 2021 นะครับนะปี 2021 นะครับตัวนี้ได้เป็นตัวขับ4 4x4 นะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการเปิดราคาแต่คาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ประมาณ6 กลางๆนะ6 กลางๆนะครับนะใครสนใจนะครับติดต่อมานะ 0970829913 นะครับผมมาริและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับนะแล้วก็พา นะครับเดี๋ยวพาไปดูคันอื่นกันนะครับนะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัว4ประตูยกสูงธรรมดานะครับนะ เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ไม่ใช่ขับ4นะเป็นตัวขับ2ธรรมดานะครับ นะแล้วก็จะมีเป็นตัว20เป็นตัวปี20หน้าเก่านะครับได้เป็นหน้า Rocco นะหน้าโฉม Z Edition แบบนี้นะครับนะก็ปี2020นะตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้นที่ 473,000 บาทเท่านั้นนะตัวนี้นะ4ประตูยกสูงนะครับนะมีทั้งมี Carryboy และไม่มี Carryboy นะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.4 นะครับนะแล้วก็จะเป็น Highlander นะครับ นะ ที่เข้ามาเยอะแยะนะสำหรับตัว4ประตูนะครับยกสูงนะมันมีไอตัวยกสูงเนี่ยนะครับนะขับ4นะมันจะมีทั้งตัวเครื่องยนต์ 2.4 และเครื่องยนต์ 2.8 นะครับนะมีทั้งเครื่องยนต์ 2.4 และเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ นะสำหรับตัว4ประตูยกสูงนะเนี่ยตัวนี้เป็นตัว ปี 20 นะครับนะ พาไปดูนะครับนะด้านหลังจะเป็นปี 20 ทั้งหมดเลยใช่ไหม ใช่ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะ เนี่ยจะเป็นเซตนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะแล้วก็จะ ไอตัว ขับ4นะครับมันจะเข้ามาไม่เยอะมากนะครับนะแต่ว่ามีนะครับมีอยู่พอมีอยู่นะใครหาอยู่นะครับติดต่อมาก่อนได้นะติดต่อมาก่อนได้นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะใครกำลังตามหารถนะครับนะติดต่อมานะ 097 082 9913 ผมมาริทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับรถดีๆราคาดีๆแบบวันนี้อีกนะครับสำหรับใครนะที่กำลังหารถอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะติดต่อมานะครับ 0970829913 นะครับผมมาริทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ